ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวมาตามกันต่อนะคะ ที่ตัวเลขของคุณแม่นะคะ
นี่ นี่ศูนย์กะลัดเก่าไว้นี่ศูนย์กะลัดเก่าไว้
ครับ อ
อ๋อื
ม ดักหน้ารักดังเลยบ่ครับ
แม่น แม่น แม่ก็เลยให้ นี่เด้อยู่จอบหางหมามามีอีก
ครับ
ค่ะ
มานี่ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเห็นบ่นี่ นี่ นี่มีบนมีล่างนี่
ค่ะแม่
นี่เห็นบ่
ใส่แม่
นี่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์หนึ่ง
โอ้
มันเป็นยังไงบ่ครับ
มันมันศูนย์หนึ่งมันมีบนมีล่างกั้บอันสูตรตรง
โอ ครับ มันดักนาน ดักหลังสิบ่ครับ
แม่น
อืม
มันดักหน้าลักหลัง
แม่น
มันหมายความ
นี่
ลิ้นลิ้นพันกันพี่น้อง
กันออกจังซี่ว่างเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
โอ้อยู่จอมๆบ่ครับ
นี่ นี่
ใส่แม่สี่กันเด้อ
นี่
อ๋อ
สูตรตรงมันมีทั้งบนทั้งล่างแม่น
ครับ
ค่ะ
บ่
เป็นสูตรตรง
นี่ศูนย์หนึ่ง
สูตรตรงมีทั้งบนทั้งลานทั้งล่าง
นี่สูตรตรงบน บนมันออกศูนย์สามเนาะ
อ่าศูนย์สามค่ะแม่
นี่
เจ็ดแปดค่ะ
นี่แม่จับเอา แม่จับเอาตัวมันจังซี่ล่ะ
ค่ะ แต่ก็ต้องก็ขึ้นอยู่กับผู้จับพร้อมได้อพี่น้อง จับแม่นจังสีใดเนาะแม่เนาะ
จ้า จับ <laughs> รู้จักวิธีจับก็ได้
อ่า
ครับ
จักวิธีก็บ่ได้
ค่ะ มันอยู่ แสดงว่าอยู่น้ำวิธีจับ
แม่น
ลิ้นพันเลยพี่น้องเจ็ดตัง ลิ้นพันกันแล้ววันนี้
บ่เอาละเนาะสูตรยาวใส่เพิ่นอยู่บ่
ครับ
แล้วแล้วแต่แม่จ้ะ
เอากระชับแม่ เอาเอาแบบกระชับไหมครับเอาแคนแคน
นะ อันอันนี้น้ำหมึกถึกของแม่นี่สามนี่สี่นี่ห้าน้ำหมึกถึก
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่จับรัฐบาลไทยให้นะครับ
จ้ะ
อ่ะโอเค
เอา
เอามาต่อกัน
เอา
นะคะ
นะครับสำหรับ
ตัวเอาตัวแม่จับพี่เนาะ
ครับ
จ้ะ
นี่เนาะ
แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
นี่
ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม
นี่
2567 คุณแม่จับให้จักชุดครับ
แปดคือกัน
8 ชุดคือกันนะครับ
แต่ว่าก็ซุมนี่ก็ซื้อได้คือกันซุมเฮาอะตัวรอง
ครับ
นี่ตัวแม่นี่เล่น
โอ้คุณคุณแม่คิดเมื่อคืนเนี่ยบอกครับเนี่ย
เอ๊นี่บ่
รัฐบาลไทย ครับ
เฮ็ดมื้อเช้านี่ตัวนี้
โอ้เฮ็ดมือเสาร์เฮ็ดใหม่ๆสดๆปล่อยไปเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็เป็นแนวทางไว้นะครับ
จ้ะ
เผื่อ FC เพิ่นโชคดีมีโชคลาภนะครับ นี่เป็นรัฐบาลไทยนะครับแม่น้อยมันจะปล่อยให้นะครับ
จ้ะ
รัฐบาลไทยกับสูตรลาวพัฒนาคนละสูตรบ่แม่
จ้ะ
อืมมันคนละสูตรนะครับ
คนละสูตร
มันมันเดินดีบ่ปกติเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าสูตรเดียวกันอยู่
รัฐบาลไทย
แต่ว่าเวลาเราจับมันก็อันนี้แหม
ครับ ครับ
มัน มันออกบ่คือกันเนาะ
ครับ
รัฐบาลไทยกับรัฐบาลลาวมันคนละอันนี้ออกบ่คือกัน
ครับ
อ๋อรัฐบาลไทยนี่ มันก็สิเป็นสูตรคิดคำนวณแล้วก็การจับอีกอันหนึงบ่แม่
แม่น แม่น
ไทยนี่ก็จะเป็นการคิดกับจับอีกแบบหนึ่งคือกัน
แม่น
แสดงว่าแม่นี่ต้องมีความมั่นแยแม่นยำในการจับเนาะค่ะตามสถิติก็คือเล่าวของแม่นี่เขาสามงวดติดนะคะท่านผู้ชม
ดึง จ้ะ
แม่นบ่คะแม่
แม่น
อ่ะถือว่าเป็นโอกาสดี งวดนี้แม่หน่อยเพิ่นจะปล่อยรัฐบาลไทยให้เป็นงวดแรกนะครับครั้งแรกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ เด่นตัวใดแม่
เรียนบ่
ครับ ตัวเด่นมันน่ะนะ
สิบสี่แล้วเก้าศูนย์ สามสี่
สองตัวแม่แม่
สามสองตัวบ่
เลขครับ
ตัวเด่นบ่คือจั่งใด
ครับตัวเด่นนะครับ
โอ้เด่นหนึ่งกับสี่
อ๋อผู้ใดมักเงยมักแลนให้เพิ่นไปแลนหนึ่งกับสี่ครับเอาเด่นหนึ่งกับสี่นะครับอาจับคู่แล้วแม่
แปดแต่ว่าตัวเน้นนั่นหาคู่
ครับ เน้นหาคู่ให้คือเก่า
ให้คือเก่า
ครับ อืม จะมีตัวใดนะแม่
สิบสี่เก้าศูนย์สามสี่เก้าเก้า
โอ้ หนึ่งสี่กอด
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดสี่ห้าสามสามหก
ครับ จะมีหนึ่งสี่สามสี่
จ้า
ศูนย์หนึ่งสี่ห้า
ตอนนี้แอดมินกำลังหลอกตัวเลขอยู่แล้วพี่น้องเดี๋ยวให้คุณท่านเพิ่น
เก้าศูนย์มาแม่เก้าศูนย์เนาะ
เขียนตัวเลขตัวใหญ่ๆให้นะคะ
เก้า เก้าศูนย์
เดี๋ยวจะให้แม่โชว์อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
เก้าศูนย์เก้าเก้าเจ็ดแปดและสามหกแปดชุดเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาตัวนี้นะแม่
เด่นเด่นหนึ่งกับสี่
เด่นหนึ่งกับสี่นะครับ ตัวเด่นนะครับหนึ่งกับสี่นะครับ
จ้า
ชุดเน้น แม่เน้นชุดใดครับ
สิบสี่เก้าศูนย์
หนึ่งสี่
สามสี่ศูนย์หนึ่งสี่ห้าซุ่มตัววงไว้
เก้าศูนย์ สามสี่ศูนย์หนึ่งสี่ห้า
จ้า
เน้นให้หาชุดนะแม่เนาะ
จ้า
เอารัฐบาลไทย
เขียนวันที่รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยเฮานี่แม่ ถามแน่แม่
รัฐบาลไทยค่ะ
ครับ สมมติว่าหลักร้อยเฮาสิเอาใส่ตัวใดนั่งเทือก็อยากได้สามโตวครับ
หลักร้อยบ่ อยากได้สามตัวบ่
ครับ
แล้วแม่เบิ่งในอันก่อนเด้อ
ครับเอาให้แม่เปิดตำราแป๊บนึงนะครับ
รอดูหลักร้อยเนาะ
ขอหลักร้อยแม่ ปกติแม่เคยให้บ่ครับหลักร้อย
คือบ่บ่ค่อยให้ปานใด
อ๋อนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับจะได้ครั้ง
อืม หกหนึ่งสี่สามตัวเด้นี่
ครับ
หกหนึ่งสี่กับเจ็ดสองห้า
ครับ
แปดสามหก
อืม
เก้าสี่เจ็ด
ครับ
ศูนย์ห้าแปดหนึ่งหกเก้า
ครับ
สองเจ็ดศูนย์สามหนึ่งแปด
ครับ
สี่เก้าสอง
ครับ อืม
หลักร้อยนี่เอาเลขหยังอยู่หนาแม่
มันจะไล่แบบนี้เนาะครับเนาะ
นี่ก็แม่สิให้เก้าสองนำนี่นี่
ครับ
อ๋อ
เนาะมีเก้าสองอยู่เด้เนาะ
ครับบ่มีเก้าสองครับบ่มี
มีบ่มีติ ตีบ่ได้เอาเนาะ
ครับ
เก้าสองนี่ บางครั้งมันอยู่จั่งซี้ก็มีเด้อสิเว้าให้ฟัง
มีจุดเด็ดที่คัดออกมาบ่จ้ะแม่สามโตไหม
ครับเป็นจังไดแม่
บางครั้งมัน มันมาอยู่เทิงตัวนี้ก็มีเด้
ครับ
เวลาออกแล้วนี่ก็เลยเอาเจ็ดแปดให้
อืม
อืม
บางครั้งมัน <laughs> บางครั้งมันเคยมาอยู่จั่งซี้เอ้ย
มันร้อนขึ้นมากบ่แม่
นี่เจ็ด
แปดเก้าเป็นเจ็ดแปดลงแต้มหนึ่งว่ะแม่
จ้าบางครั้งมันเคยมาอยู่จั่งซี้แม่ก็เลยเลยจับให้นี่ว่าซั่นเถาะนี่เด้ นี่มันอยู่สูตรตรงก็มี
ครับ
ลักลอยนี่สิใส่ตัวใดอีแม่
นี่มันมาอยู่สูตร เด้อ
แม่แม่ลักลอยนี่ใส่ตัวใดคะ
อยากได้สามตัวบ่
นี่นะแม่ แม่
เน้น
ผมอยากเอาลักลอยมาใส่ที่ชุดเน้นของแม่ให้นี่ ขอตัวเดียวนะแม่
แม่สิให้เลขตัวใด
บ่
เป็นหกสี่หนึ่งสี่หกสามสี่ใช่ไหม
แม่ให้ลักลอย
หกสามสี่
ลักษณะแบบนั้นแม่
ตัวใดจ้ะ
ไปตี
ครับ
เอาเด้อหาสามตัวเนาะ
ครับ ขออีกลักลอยตัวเดียวนะฮะ
เพราะว่าอยู่อยู่ในหันมีสามหกนำมีบ่
มีครับเมีย
นี่
ครับ
นี่ นี่เดี๋ยว
ครับ
นี่
แปดป่ะครับ
แม่น
แปดตัวเดียวโคโลป่ะแม่
จับแปดใส่
อ่า
ครับ
เพราะว่ามันมันมีอยู่ในหันต้องเอาใส่กัน
อ่าสรุปแล้ว ครับ
นี่เลขสามตัว
เน้นแปดนะคะวิ่งแปดหลักร้อยนะคะ
อืม เพราะว่าอยู่อยู่หลักนี่ก็มีนี่กับนี่เลยสามหกไม่มีอยู่หางหมาอยู่
ครับ
อยู่หางหมากับมีบ่แม่
เออ แม่น
นะเข้าใจนะครับ
เนาะ
ท่านใดที่อยากเอาลักลอยจับใส่นะครับ
เออต้อง
เดี๋ยวแอดมินจะสรุปง่ายๆคือก็คือแม่บอกว่ามักหก
ต้องเอาตัว เออ แปด แปดสามหก
โอ้แปดนะครับ
แปดสามหก
แปดสามหก
แปดสามหกตัวเน้นบ่แม่
อ่า เออตัวนี้
แปดหนึ่งสี่สิบแม่
นี่เพราะว่ามันมีอยู่กับตัวนี้นำนี่นี่
อ๋อครับ
แปดสามหกเป็นตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม
แอน
ครับตัวเน้นชุดสามตัวนะครับแปดสามหกนะครับเนาะ
อ่ะรัฐบาลไทย
ครับ ชุดเดียวเน้นๆแคนๆ
<laughs>
เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาแคนๆไปเลย
มันมีอยู่ในหัน
ครับ
คันผู้ใดมากลักลอยแสดงว่าให้เอาแปดใส่ไปเลยบ่แม่
จ้า
อืมกับแปดหนึ่งสี่แปดสามสี่นี่
เพราะว่า
ให้พี่น้องจับใส่เองมันจังบ่หลาย
เนาะแม่เนาะ
ใส่ตัวนี้ล่ะ
สิบหก
ครับ
บางครั้งสามตัวก็เข้าตรงๆก็มีเด้
ครับ
อืมค่ะแม่
แม่นบัดออกแล้วมาเบิ่งโอ้ยห่างเอ้ยอยู่นี่ก็มี
ครับ เต็มเต็มๆเลยแม่
เต็มเต็มๆเออ
ครับเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้อยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีแม่น้อยปล่อยให้งวดแรกนะครับ แต่รัฐบาลลาวคุณแม่น้อย ให้มาสามงวดติด งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่แม่น้อยจะยุดสถิติ กี่งวดรอติดตามน้ำกันด้วยครับเด้อ
จ้า รอเบิ่ง
จะถึงยี่สิบงวดไหมเนาะแม่เนาะ ติดตามสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยและลาวพัฒนานะครับ
จ้า ให้เข้า
ของคุณแม่น้อยนะครับ
ให้ทุกงวดนั่นล่ะ
อ่ะแม่ครับตัวนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยให้แม่น้อยเป็นโชว์ให้ดูนะครับอ่ะเป็นชุดเต็มของคุณแม่น้อยนะครับ
จ้า รัฐบาลไทย
มาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเด่นจะมี 1 4 9 0 3 4 0 1 และ 4 5 นะครับ ตัวเน้นนะครับ แต่มีตัวพิเศษแม่น้อยเพิ่นก็บ่ค่อยให้นะครับ 3 ตัวหลักร้อยไม่ค่อยให้ แต่วันนี้จับให้ตัวเดียวนะครับ 8 3 6 นะครับ
หางเดียวเม็ดเดียวแปดสามหกนะคะ ถ้าถ้าสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ชอบตัวเลขสามตัว ชุดรวยไวตัวนี้เนาะแม่
จ้าถูกสามตัวก็ฟูกละ
ถ่ายรูปก่อนนะเขาเอิ่นชุดรวยไวตัวนี้พี่น้อง
เป็นรัฐบาลไทยด้วยครับเด้อใน
จ้า
อ่ะใครเข้ามา
งวดวันที่ 16 นะครับ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ให้โชคดีมีโชคลาภเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า